สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะ ก็ทุกท่านคงจะเห็นนะนะว่าลุงแมวมาพร้อมกับ มุมกล้องใหม่นะครับ เพราะว่าลุงแมวไปถอยอุปกรณ์ถ่ายใหม่มานะ แล้วก็จริงๆไม่มีอะไรก็คือ อยากจะเทสมุมกล้องมุมนี้แหละว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง วันนี้ลุงแมวก็เลยคิดว่างั้นลองมาทำคอนเทนต์สนุกๆนะครับวันอาทิตย์สบายๆนะ อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรมากมาย ซึ่งจริงๆแล้วปกติก็อาจจะไม่มีสาระอยู่แล้วนะ การแชร์ประสบการณ์ของลุงแมวแล้วกันนะครับ กับเครื่อง Nintendo Switch นะที่ลุงแมวซื้อมาทั้งหมดนะครับ ในรอบตั้งแต่เครื่องออก จริงๆตัวเองอ่ะก็ไม่ได้คิดนะครับว่าเป็นแฟนของ Nintendo แบบเหนียวแน่นเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดใครตามช่องนะครับ ก็จะเห็นว่าลุงแมวเนี่ยเล่น PlayStation เป็นหลักนะครับ แต่ว่า Nintendo Switch เนี่ยจริงๆ ถ้ามาดูอ่ะก็ติดตามซื้อมา ตั้งแต่ สาม ดี เอส เลยนะครับ สาม ดี เอส สาม ดี เอส เอ็กซ์ แอล นะ แล้วก็มาถึง Wii U ก็ซื้อนะครับ แล้วก็มาถึง Nintendo Switch เพราะนั้นถ้าในตระกูลของตัว Nintendo ถ้าเราไม่นับสมัยโบราณตอนเป็นเด็กๆอะนะ ก็ตัว Nintendo Switch เนี่ยก็อยู่กับลุงแมวมาก็น่าจะถ้าเป็นในเจเนอเรชันใหม่นับตั้งแต่ สาม ดี เอส เนี่ยก็ประสบการณ์ของลุงแมวก็น่าจะประมาณ สิบ กว่าปีแล้วแหละ เครื่องแรกที่ซื้อก็คือเครื่องนี้นะครับ ตัว Nintendo Switch กล่องแดงไม่ได้ซื้อเลยทันทีด้วยนะ เพราะว่าตอนที่มันออกเนี่ย ลุงแมวเจ็บช้ำจากตัว Wii U อยู่นะ เพราะว่าตอนนั้นนะก็เหมือนกับว่า คิดว่า Wii U น่าจะมาแรงแน่ๆนะครับ เพราะว่า สาม ดี เอส เขาทำไว้ดีมากนะครับ มีเกมเล่นสนุกเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ Wii U ก็มานะครับ ลุงแมวก็แน่นอนเนาะ ตามนิสัยคนชอบเทคโนโลยีเนี่ย ก็ตามซื้ออยู่แล้วนะครับ ก็ไปซื้อมา เล่นนะ ก็ แล้วก็ปรากฏว่า Wii U มันไม่ค่อย ดังเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เกมก็มีไม่ค่อยเยอะเหมือนที่คาดหวังไว้ในตอนแรกนะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เครื่องต่อมานะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้ Nintendo Switch เนี่ยลุงแมวไม่ได้ซื้อทันทีที่ออกนะ แต่ว่าก็รอประมาณหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดรอไปถึงปีที่สองเลยนะครับ ถึงซื้อ ซึ่งตัวนี้นะครับที่ซื้อภาษาที่เขาเรียกกันเนี่ยคือกล่องขาวนะครับ กล่องขาวก็คือมันเป็น เครื่อง original อยู่นะ ยังเป็น original อยู่ เป็นเครื่องรุ่นแรกนะครับที่ Nintendo ผลิตตัว Switch ออกมา แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะน้อยกว่าปกตินะครับ ในปัจจุบันแบตเตอรี่ใช้ได้ประมาณ สาม ชั่วโมง ถ้าลุงแมวจำไม่ผิดนะ ก็หมดแล้วนะครับ ก็ตอนนั้นที่เล่นเนี่ยก็เลยจะรู้สึกว่าแบตเตอรี่มัน น้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็ไอตัว Joy-Con ที่เห็นเนี่ยตอนซื้อมาไม่ได้เป็นสีนี้นะครับ เป็นสี ถ้าลุงแมวจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีนีออนนะครับ แดง แดงฟ้าฟ้านะ สีแดงกับสีฟ้าฟ้านะครับ ตามสีที่เขาขายกันนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็น Joy-Con น่าจะชุดที่สามแล้วนะ ที่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามัน drift ซื้อมาปุ๊บเนี่ย แล้วลุงแมวก็เห่อนะ โอ้โห เล่น Breath of the Wild นะครับจำได้ Zelda นะเล่นหนักมาก รู้สึกว่าโอเคมากเลยนะครับ แล้วก็ Mario Odyssey นะ หลังจากนั้นก็แล้วก็ Stardew Valley นะอันนี้ก็เล่นนะครับ Stardew Valley นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็หายไปเลย หายเห่ออยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาอีกทีเนี่ยก็เป็นเล่น Fire Emblem คนใช้หลักๆเลยเนี่ยก็คือคุณแฟนนะครับ คุณแฟนเนี่ยจะใช้เครื่องนี้เป็นหลัก เพราะว่าลุงแมวก็ไปเล่น PlayStation สี่นะตอนนั้นนะเล่น PlayStation สี่ เป็นหลักนะครับ ก็คุณแฟนจะใช้เครื่อง Nintendo Switch ตัวนี้เป็นหลัก แล้วก็ เขาแบบคุณแฟนมือหนักเนาะมือหนักมีความตื่นเต้น <laughs> ทำให้ไอตัว Joy-Con Drift เนี่ยเสียก็เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยน Joy-Con ไปสอง Joy-Con ทีเดียว ซึ่งจริงแล้วอาจจะไม่เกี่ยวกับคุณแฟนก็ได้นะ มันอาจจะเกี่ยวกับว่า Joy-Con อาจจะไม่แข็งแรงพอนะ ก็ทำให้พอบังคับไปเยอะๆนะครับ มันก็เสียง่าย จริงๆก็ไม่ได้ใช้ Nintendo Switch อยู่นานเหมือนกันนะ คือแทบจะไม่ได้เปิดเลยอะก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือตอนนี้ก็เปิดมาก็ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ไม่ได้ใช้เนาะ สาเหตุที่ไม่ได้ใช้อยู่นานเลยก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มี ลุงแมวรู้สึกว่าจอมันเล็กไปหน่อย อันแรกนะครับ คือสำหรับการพกพาจอขนาดนี้สำหรับลุงแมวอ่ะลุงแมวเป็นคนชอบแบบ ภาพตระการตานะ จอใหญ่ๆสะใจอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออจอไซส์เนี่ยมันเล็กไปหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนนั้นนะรู้สึกว่ายังไม่ได้มีเกมอะไรที่ดึงดูดมากนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะ แล้วเวลาก็ดำเนินผ่านไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็มาถึง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เจ้าตัวนี้ออกมา นี่ เจ้าตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวกัน แต่ว่า ถึงแม้กระนั้นนะ จะพูดว่า ลุงแมว ไม่ค่อยได้เล่นตัว Nintendo Switch เท่าไหร่ใช่ไหม แต่นี่คือเกมที่ลุงแมวดองไว้ทั้งหมดนะครับเนี่ย จริงๆมีอีกนะ มีอีกนะ แต่ว่ามันใส่เมมไม่ได้นะครับ ก็โหลดมาก็คือซื้อดิจิตอลมาเรื่อยๆเลย เนี่ยแล้วก็ก็ซื้อดิจิตอลเป็นหลักนะครับ ลุงแมวไม่ได้ซื้อเป็นแผ่นเท่าไหร่นะ พอ หลังจากซื้อแผ่นมาไม่กี่แผ่นนะครับ ก็รู้สึกว่าเออซื้อแบบดิจิตอลมันสะดวกกว่านะ เพราะว่า มีช่วงหนึ่งที่ลุงแมวซื้อดิจิตอลหมดเลยนะครับ ทั้ง PlayStation แล้วก็ทั้ง Switch นะ เพราะรู้สึกว่ามันสะดวกสบายกว่า นี่ก็เกมประมาณนี้นะครับ ก็ดองอยู่ ก็ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> ยังมีอีกเยอะมาก นี่ ก็นี่แหละ แล้วก็ซื้อมานะ เจอเกมเซลล์ก็ซื้อซื้อมาเก็บไว้นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ เชื่อว่ามีหลายคนเป็น หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปนะครับ ประมาณแถวๆตุลาปีที่ผ่านมานะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ออกมาใช่ไหม Nintendo Switch oled นะครับ ก็ ลุงแมวก็ซื้อไปนะ ทั้งๆที่รู้สึกว่าราคามันค่อนข้างสูงทีเดียวถ้าเราเทียบกับอเมริกานะครับ ก็ ราคาแพงกว่ากันเยอะมาก แต่ก็ เอามาลองเล่น และสิ่งที่พบก็คือว่า โอ้ มันตอบโจทย์ทุกอย่างที่ลุงแมวเคยรู้สึกนะครับ กับเครื่องนี้เลยนะ กล่อง เอ่อ ทางจริงจะเรียกว่ากล่องแดงก็ได้ กล่องขาวก็ได้นะ เพราะมันคือเหมือนกันแค่ปรับปรุงแบตเตอรี่เนาะ คือ หน้าจอมันดีขึ้นมาก นะครับ สำหรับ คนแบบลุงแมวที่ต้องการหน้าจอใหญ่เนี่ยตอบโจทย์มากเลย จริงๆ OLED หรือไม่ไม่ค่อยเป็นประเด็นสำคัญเท่าไหร่นะ แต่ว่าหน้าจอมันใหญ่ขึ้น ถ้าดูในตัวสเปคชีตนะครับ ดูในกระดาษอาจจะไม่รู้สึกว่ามันใหญ่อะไรมากมายนะ แต่ว่า พอมาใช้จริงๆอ่ะ โอ้โห มันใหญ่ขึ้นนะครับ ให้ประสบการณ์ในการเล่นที่ดีมาก มากๆเลยนะ แล้วก็ตั้งแต่ซื้อเจ้าตัวนี้มาลุงแมวไม่เคยต่อจออีกเลยนะ เท่าที่จำได้นะครับ ต่อจอเพื่อเล่น หรือว่าเพื่อรีวิว test นิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ว่าส่วนใหญ่อะลุงแมวเล่นมันในโหมด handheld แบบนี้ เพราะว่ามันใหญ่มากพอนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกอันนึงคือ ไม่รู้ว่าเพราะว่าอายุมากแล้วนะ เวลาน้อยหรืออะไรก็ตาม ก็เลยทำให้ เหมือนกับการเล่นเกมที่รู้สึกว่าต้องเปิดทีวี เปิดเครื่อง เปิดเกมเล่นอะไรเงี้ย มันใช้เวลาเยอะ จะรีบอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันรู้สึกงั้นจริงๆนะ คือตัวนี้รู้สึกว่ามันง่ายนะครับ ก็คือดึงขึ้นมาเนาะ ถือ เอ่อ วางไว้ใช่ไหม เปิดเครื่องปุ๊บก็เล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ เนี่ย อ้าว นี่ เป็นดิจิตอลอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เล่นได้เลยทันทีนะครับ รู้สึกว่าโอ้ มันเจ๋งมาก มันเป็นที่สุดแห่งประสบการณ์เลยนะ ที่สุดขนาดไหนนะครับ ที่สุดขนาดที่ว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ยลุงแมวไปเข้าโรงพยาบาลช่วงปลายปีใช่ไหม น่าสนใจมากนะ ลุงแมวก็มีเวลาคิดแป๊บเดียวนะครับ ในการจะหยิบเครื่องเกมเครื่องไหนสักเครื่องนึงไปเล่น ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ อาจจะเป็นโควิดก็ได้นะครับ สิ่งที่ลุงแมวหยิบเนี่ยก็คือแทนที่จะเป็นเครื่อง ตัว Lite ตัวนี้นะ ลุงแมวก็ตัดสินใจหยิบ ตัว Switch oled ขึ้นไปแทน แน่นอนนะครับว่าน้ำหนักอ่ะ มันหนักกว่าทุกเครื่องนะครับ หมายถึงว่ามันเป็นตัว Switch ที่มีน้ำหนักเยอะที่สุดนะ แต่ว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ ให้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด ทั้งเชิงเสียงนะครับ ทั้งเชิงภาพ ทั้งเชิงสี <laughs> เกี่ยวไหมเป็นดีไซน์ที่เรารู้ว่าเออเนี่ยมันเป็น OLED นะ มันเท่ อันนี้คงไม่ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ แต่สำหรับลุงแมวเนี่ย อันนี้เป็นประสบการณ์ Nintendo Switch ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เห่อเจ้าตัวนี้อยู่นะ ก็คงเห็นนะครับ ลุงแมวก็ เอ่อเสียเงินเสียทองเพิ่มนะ ไปซื้อ เกมมาบางอันก็เป็นเกมที่ตลับแรกๆที่ซื้อไว้นะครับ แต่ว่าบางอันเนี่ยก็เป็น ตลับที่มาซื้อทีหลังนะ โปเกมอนเงี้ยซื้อทีหลังเนาะ เอ่ Ring Fit นี่ก็เล่นไม่กี่นาทีเองโธ่อันนี้ซื้อมาตั้งแต่ต้น เนี่ยครับ ทรี ดี World นี่ซื้อใหม่นะ เกมตกปลานะครับ Luigi Metroid แล้วจริงๆมีอีกนะ อยู่ ห้องนู้นนะครับ ไม่ได้เอามาด้วยนะ มีอีกหลายเกมเลยนี่ อย่างที่คงจะเห็นกันนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตลับนี้ไว้ นะ ที่เคย เนี่ย แบบนี้ แล้วก็พบปัญหาเลยนะ <laughs> ว่า สำหรับลุงแมวนะสำหรับลุงแมวนะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าลุงแมวพบปัญหาว่าพอเล่นตลับแบบนี้ มันไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะครับ ในความคิดที่แบบว่ามันจะเป็นเครื่องเล่นพกพา พาไปที่ไหนก็ได้อะบางทีก็ลืมเอาตลับไปนะ อยากเล่นไม่มีตลับนะ หรือว่าบางทีก็สลับเปลี่ยนเครื่องไปมานะ ก็ต้องเอาตลับ มาเปลี่ยนใส่นะครับ ซึ่งไม่ได้เอาตลับไปด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้เล่น อันนี้ก็เลยทำให้แบบ โอ้ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็คิดว่าในที่สุดอะคงจะกลับมาสะสม จะเรียกว่าสะสมได้ไหม ซื้อแบบดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับ แบบตลับเนี่ยก็คง ไม่ซื้อแล้วแหละนะ หลังจากนั้นนะ น่าสนใจมากนะครับ อีกไม่นานเลยนะครับ พอตัวนี้ออกใช่ไหมแมวชอบมาก แต่ว่ามันจะมีปัญหาว่ามันหนักนะ มันหนัก มันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ แต่ว่ามันก็มีน้ำหนักแหละนะ แล้วก็มีท่านผู้ชมก็บอกว่า โอ้ทำไมไม่ ลองตัวนี้ถ้าชอบพกพานะครับ ตัว Nintendo Switch Lite ตัวนี้ลุงแมวก็ไม่ได้เปิดเลยนะ น่าจะไม่มีแบตเหมือนกัน ถ้าชอบพกพาทำไมไม่ลอง Nintendo Switch Lite ดู โอ้นี่ไม่มีแบตอย่างรุนแรง ก็คือเปิดไม่ติดเลยด้วยซ้ำนะครับ เนี่ย เอ่อ ตอนแรกลุงแมวก็ไม่ได้สนใจนะ แต่ลุงแมวก็รู้สึกว่า ถ้าพอไปเช็คราคาดูนะครับ ก็เอ้ย ราคามันโอเคอะ ถ้าลุงแมวจำไม่ผิดลุงแมวซื้อมาประมาณ หกพันสองร้อย นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าราคาต่ำสุดที่เคยเห็นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่า ตอนที่ลดพีคๆ ก็เอามาลองอะอยากรู้ก็เอามาลองนะ สิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็คือว่าพอได้เอามาลองอะก็พบว่า เฮ้ย ชอบ ซึ่งน่าแปลกไหม แปลกประหลาดนะ อันเนี้ย บ่นนะว่าจอมันเล็กไปนะครับ อันเนี้ย จอมัน เล็กกว่าอีกนะ ถ้าเราดูก็เห็นเนาะ จอมันเล็กกว่า แต่ว่า มันเบา นะครับ แล้วก็มัน การจับอ่ะ มันก็ดีนะ มันดี มันแบบกระชับมือเลยอ่ะ เนี่ย การจับถือใดๆเนี่ย มัน มันถือแล้วมัน ใช้ <laughs> คำว่ามันใช่ มันถนัดไปหมดเลยครับ มันโอเคมากเลย ตอนนั้นลุงแมวก็แค่กลัวเรื่องไอ้ Joy-Con drift นะ ตรงนี้ไม่ใช่เรียก Joy-Con ละ มันไม่มี Joy-Con เนาะ กลัวเรื่องปุ่มมันเสีย เพราะว่าขนาดตัวเนี้ยเปลี่ยนได้ใช่ไหม ยังเสียได้เลย แล้วตัวเนี้ยจะยังไง นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่กังวล แต่ก็ อ่ะ อยากรู้ก็ลองนะครับ ซื้อมาลองแน่นอน ลุงแมวสามารถเล่นสี่เครื่องอ่ะ ถ้าชาร์จไว้ทุกเครื่อง ลุงแมวสามารถเล่นได้ทุกเครื่องเลยนะ ถ้าซื้อเป็นดิจิตอลนะครับ มันสามารถ สลับกันไปมาได้นะโอนถ่ายไฟล์เซฟได้ด้วยนะครับจริงๆสามารถแต่จะเล่นทำไมทั้งสี่เครื่องมันก็เหมือนกันเนาะแต่ว่า มันสามารถเล่น Switch ไปมาได้ก็ อ่ะลองซื้อมา แล้วปรากฏว่าเหมือนที่เคยทำรีวิวอะครับรู้สึกว่าชอบมากชอบมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนก่อนนอนนะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จะได้เล่นมากที่สุดนะครับรู้สึกว่าเหมือนที่ท่านผู้ชมหลายท่านบอกมันอาจจะฟังดูเว่อร์ๆนะแต่มัน อาจจะสัมพันธ์กับไลฟ์สไตล์ของหลายคนก็คือว่าเวลาเราเล่นบนที่นอนน่ะมันสามารถถืออารมณ์แบบนี้ถือมือเดียวเงี้ยได้นะแล้วก็กดเล่นนะครับแบบนี้ มันไม่เป็นภาระเกินไปเนาะในขณะที่ถ้าเกิดเล่นบนที่นอนน่ะเจ้าตัวเนี้ยต่อให้มันเต็มตายังไงนะภาพดีกว่าแค่ไหนแต่ว่ามันค่อนข้างหนักนะถือมือเดียวนี่ก็เห็นไหมมีมือสั่นๆเล็กน้อยนะครับมีน้ำหนักพอสมควร แล้วก็ชอบมากนะครับใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ได้สักพักแล้วรู้สึกว่าตกหลุมรักอินสุดๆนะ ก็มี ตัวนี้ออกมานะครับตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนะ แปดพัน กว่าบาทนะครับ แปดพันสองร้อย บาทมั้งลุงแมวซื้อ Day one เลยนะเป็น Limited Edition นะครับ ก็คือเป็น Switch Lite เหมือนกันเห็นไหมเป็นเกม เดียวกันเลยนะครับที่อยู่ในตัว เห็นไหม นี่นะครับสามารถลิงก์ไปมาได้ ก็ เป็น Day one เนอะของตัว Limited Edition นะฮะ นี่ เอ่อโปเกมอนนะโปเกมอน เอ่อโปเกมอนภาคใหม่ จำชื่อไม่ได้ละชื่ออะไรนี่นะ โปเกมอนเนี่ยนะครับ Brilliant Diamond and Shining Pearl ลุงแมวซื้อ Brilliant Diamond มา ก็จริงๆก็คือยังไม่ค่อยได้เล่นเลย <laughs> ภาคใหม่จะออกอีกแล้วเนี่ยก็แต่ว่าเนี่ยนะมันเป็นลาย Limited Edition นะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมากนะมันสวยมากเลยแล้วก็ถ้าเราดูข้างหลังก็จะมีลายเท่ๆแบบนี้ด้วย โอ้โหเป็นรอย นี่แหละนี่แหละโอ้โหเป็นรอยอีกแล้ว นี่เป็นรอยด้วยเป็นรอย สามสี่ จุดละอืม เห็นแล้วเครียดเล็กน้อย ก็ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นเยอะมากนะครับซื้อมาแล้วก็เล่นเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่า คุ้มนะคุ้มเหมือนกันนะถึงแม้จะราคาไม่ได้ลดเลยแต่ก็ภาคภูมิใจที่ซื้อมารู้สึกดีนะครับที่ ได้ซื้อมานะแล้วก็เดี๋ยวจะมีโปเกมอนภาคใหม่มานะโปเกมอนจะมาอีกไม่กี่วันแล้วนะก็ได้เอามาเล่นบนเครื่องนี้ด้วย ก็โอเค แล้วก็ นี่แหละ จากตรงนี้นะก็คือทั้งหมดนะครับที่ การเดินทางของลุงแมว ในการเล่นตัว Nintendo Switch นะ จากตอนแรกที่ เอาจริงๆคือรู้สึกเฉยๆนะไม่ได้ตื่นเต้นกับมันมากนะครับไม่ได้ตกหลุมรักอะไรเท่าไหร่ในเครื่องแรกนะครับตัวนี้นะ ในปีแรกๆ แล้วก็อาจจะเจ็บจาก Wii U มานิดนึงด้วยนะแต่ว่า ไม่น่าเชื่อนะครับพอถึงณ วันนี้ ต้นปี สองพันยี่สิบสองอ่ะ ลุงแมวรู้สึกว่าลุงแมวแฮปปี้มากนะกับตัว Nintendo Switch นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Lite หรือว่าตัว OLED นะ ก็จริงๆ ระหว่างทางเนี่ยมีน้องเอ่อคุณเนโกคุมะนะครับ น้องสาวเนี่ยเขาก็ไปซื้อตัว Animal Crossing มาอีกตัวหนึ่ง ถ้าใครดูวิดีโอคงจะเคยเห็นนะ ตอนนั้นเคยมาแกะกล่องให้ดูด้วยนะครับ ก็รู้สึกดีอ่ะ มันเป็นเครื่องที่เคยอย่างที่เคยพูดเนาะ คือเสน่ห์ของ Nintendo Switch อันนึงที่เครื่อง Next Gen ให้ไม่ได้นะครับ ก็คือมันเป็นความรู้สึกพักผ่อน มันมีเสน่ห์นะ มันเวลาถือแล้วรู้สึกสบายใจ อาจจะเป็นเพราะเกมเขาเองเนาะที่มันไม่ได้รุนแรงมากนะครับ มันมีแล้วมันไม่รีบอ่ะ มันสบายๆไปเรื่อยๆเนาะ ฟีลลิ่งของของเสียงเนี่ยพวกเนี้ยปุ่มกดต่างๆอ่ะมันมีความน่ารักอ่าใช้คำนี้แล้วกัน มันมีความเป็นเด็กๆนะอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าพักผ่อนนะครับ แล้วก็ที่ลุงแมวชอบอีกอันนึงก็คือว่าลุงแมวไม่รู้สึกว่าลุงแมวจะต้องรีบซื้อเกมสำหรับ Nintendo Switch คือแน่นอนเกมเขาก็ออกใหม่มาเรื่อยๆ แต่ว่าไม่รู้สิ มันมีความรู้สึกว่ามันไม่ต้องรีบ คืออาจจะเพราะว่าเกมมันราคาลดไม่เยอะมั้ง คือมันก็มีช่วงลดราคาช่วงราคาปกติอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าไม่ค่อยรู้สึกว่าจะต้องรีบเล่นเกมอะไร แล้วก็ให้มันจบแล้วไปเล่นเกมใหม่อีกเกมนึงไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นเอ่อ PlayStation หรือว่า Xbox อะลุงแมวจะรู้สึกแบบนั้น คือมันเป็น next gen เนอะแล้วมันมันรีบอะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะมันเป็นเครื่องที่เกมมันออกเยอะมั้ง หรือว่ามันเป็นเครื่องที่เกมมันออกแล้ว เดี๋ยวมันต้องมีเกมออกใหม่มาอีกละอะไรเงี้ย แต่ว่า Nintendo Switch เนี่ยลุงแมวเล่นส่วนใหญ่เป็น Exclusive นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเออไม่ไม่ต้องรีบก็คือว่าเดี๋ยวถ้าเราเล่นเกมนี้จบเดี๋ยวค่อยไปซื้อก็ได้อย่างเงี้ย ก็มันให้ความรู้สึกแบบนั้นนะ ก็เลยรู้สึกเออเป็นมิตรนะ รู้สึกว่าเขาเป็นมิตรรักเขามาก ก็ประมาณนี้ สรุปก็คือนี่เป็นคลิปป้ายยาใช่หรือไม่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์วันอาทิตย์นะครับ ท่านผู้ชมมีประสบการณ์ยังไงกับปูนินก็แบ่งปันกันมาได้สนุกๆในคอมเมนต์นะครับผม ลุงแมวขอลาไปก่อน สวัสดีครับ